สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้ลุงจะพามาทำเมนูไข่ตุ๋นชุบแป้งทอด เป็นอีกหนึ่งเมนูสุดล้ำนะคะ ทานเล่นเพลินๆ ไม่ว่าจะกินกับน้ำซอสอะไรก็อร่อยค่ะ จะทำเป็นกับข้าวหรือกับแกล้ม รับรองว่าถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ เราก็จะมาทำในส่วนของไข่ตุ๋นก่อนนะคะ ไข่ตุ๋นแม่ลุงจะใส่เป็นอกไก่ลงไปด้วยนะ นำอกไก่มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ สับอกไก่ให้ละเอียดดีเลยนะคะ พอเราสับเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเตรียมในส่วนของไข่ค่ะแม่ลุงใช้เป็นไข่ไก่นะ ใครมีไข่เป็ดก็ให้ใช้เป็นไข่เป็ด แม่ลุงใช้ไข่ไก่5 ฟองนะคะ ตีไข่ให้ละเอียดดีซะก่อน แม่ลุงจะใส่น้ำสะอาดลงไป 200ml ใส่อกไก่ลงไปประมาณ 100 กรัม ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็พริกไทยป่น น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชา พริกไทยป่น 1 ช้อนชานะคะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี ตีส่วนผสมทุกอย่างได้เข้ากันดีแล้วเราก็จะนำมาใส่พิมพ์แม่ลุงจะใช้เป็นถ้วยใบเล็กนะคะทุกคน ถ้าใครมีถาดก็ใช้เป็นถาด ตักไข่ตุ๋นลงไปนะคะ ให้ปริมาณเท่าๆกัน เวลาสุกจะได้สุกพร้อมกันค่ะ จุดไฟตั้งหม้อนะคะ แล้วรอให้น้ำเดือดดีซะก่อน ค่อยนำไข่ตุ๋นของเราลงไปนึ่ง เดี๋ยวแม่ลุงจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นึ่งสักประมาณ 20 นาที เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ แม่ลุงก็นึ่งได้ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ พักไข่ตุ๋นทิ้งไว้ให้เย็นซะก่อนนะ แล้วค่อยนำไปคลุกกับแป้ง ในระหว่างที่เรารอให้ไข่ตุ๋นเย็นตัวนะคะ เราก็จะมาผสมในส่วนของแป้งกันแม่ลุงใช้แป้งทอดกรอบ 4 ช้อนโต๊ะหรือว่าตามชอบได้เลยค่ะ แป้งทอดกรอบใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ไข่ไก่แม่ลุงใช้ 1 ฟอง ปรุงรสชาติแป้งสักหน่อยนะคะ ใส่ผงปรุงรสกับพริกไทยป่นอย่างละ 1 ช้อนชา ใส่น้ำเย็นจัดลงไปอันนี้กะตามชอบได้เลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราอยากให้แป้งข้นหรือว่าเหลวประมาณไหน ตีแป้งกับส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตีแป้งได้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็มาทำในส่วนของไข่ตุ๋นต่อเลย ไข่ตุ๋นของเราก็เย็นตัวแล้วค่ะ เอามาตัดเป็นชิ้นตามชอบ แล้วก็เอามาคลุกกับแป้งทอดกรอบที่เป็นแป้งแห้งนะคะทุกคน พอชุบกับแป้งทอดกรอบแบบแห้งแล้วก็เอามาชุบกับแป้งทอดกรอบที่เราผสมแบบเปียกไว้นะคะ แล้วก็นำลงไปทอดให้กรอบเหลืองดีเลย น้ำมันร้อนค่อยเอาลงไปทอดนะคะ ชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ชอบได้เลย ให้ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ไข่ตุ๋นของเราเวลาทอดออกมาแล้วจะได้สวยดูน่ากินไม่ไหม้ก่อนสุกค่ะ พอทอดได้เหลืองกรอบได้ที่ดีแล้วตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ถ้าแป้งเหลือนะคะ ก็สามารถนำผักต่างๆที่มีติดตู้เย็นอยู่แล้วเอามาทอด ไว้กินอีกได้นะคะทุกคน เพราะว่าเสียดายแป้ง เดี๋ยวแม่ลุงจะทอดที่เหลือให้หมดเลยนะคะ ไข่ตุ๋นชุบแป้งทอดของเราก็ทอดได้เหลือง ดูน่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูไข่ตุ๋นชุบแป้งทอด เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สุดอร่อย วัตถุดิบน้อย แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ รสชาติละมุนลิ้น ข้างในกรุบๆนะคะทุกคน จิ้มกับน้ำซอสอะไรก็อร่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หรือว่าน้ำจิ้มไก่ ทานเล่นเพลินๆนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นกับข้าวกับแกล้ม ได้หมดเลยค่ะ รับรองถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ